คลิปนี้เรามาพิสูจน์กันว่าแอปเปิลห้าเดือนยังกินได้หรือเปล่า เปล่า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 
ข้าวอยู่หรือแบบโอ้
โอ้ ยมันยังมีเนื้อส่วนที่กินได้แก้ม
โอ้ย ขำว่ะ
อ่ะขอบคุณพี่กั้งที่มาให้เกียรติมาในรายการเรานะครับผม
ขอบคุณมากครับ
พี่กั้ง
ก้าวมาแล้ว
ไปไหนเนี่ย
จะอยู่ต่อไหมในวงอ่ะ เออเอาไป กิน
กินเลย
กินเลยกินเลย
กินจริง
เนื้อช็อกโกแลตครับผม
เฮ้ยเหมือนเผามาเลยเนาะ
อืออือกูว่าชิ้นเนี้ยแก้มต้องชอบแก้มเป็นคนแก้มเคยบอกว่าแก้มชอบช็อกโกแลตอะไรเป็นอะไรกัน
หืมกินโอ้โห
ครับประกรณ์
ทุกคนกลับมาก่อน
เอานิ้วจิ้มเนี่ยเอานิ้วจิ้มแล้วก็ลองอือ ครับผมสวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาติดตามผลแอปเปิลกันครับผม
เอ้ย
แอปเปิลอันนี้ได้มาเมื่อตอนงานที่วัดทองสำริดเมื่อไหร่วะ
โอ้โห
เมื่อไหร่วะโอ้งานวันงานวัดทองสำริดเดือนไหนวะ
โอ้ย เราพักมาเท่าไหร่แล้วอ่ะ
อ่าและและมันเยอะมากนะครับพี่สมชายซื้อมาฝากเราลังหนึ่งแล้วแล้วมันเยอะเยอะจริงๆจนพวกเราแบ่งกันแล้วมันไม่ลงตัวมันก็เศษอยู่จำไม่ได้ว่ากี่ลูก หลังจากนั้นเราก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวเอาใส่ตู้เย็นไว้แล้วกันใครอยากกินเมื่อไหร่ก็ค่อยมากินถึงตอนนี้ เพิ่งจะแกะดูครับมันอยู่ในตู้เย็นของเรามาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับตอนนี้มันมีน้ำหยดลงมาหูกัน <laughs> เดี๋ยวเรามาติดตามผลกันนะครับว่าแอปเปิลที่วัดทองจากวัดทองสำริดของเราสภาพเป็นไงครับตอนนี้ กี่เดือนเนาะ
โอ้ยเราพักเท่าไหร่ครับ
แอปเปิลห้าเดือนนะครับผมตอนนี้ดูปฏิทินและตอนที่เราไปออกวัดทองสำริดก็ประมาณห้าเดือนที่แล้ว มาดูกันว่าแอปเปิลห้าเดือนจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> แอปเปิลห้าเดือน
ห้าเดือนของจริง
เนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าเราไม่ได้เอาของมาทำทิ้งขว้างนะครับก็คือพี่สมชัยให้มาเยอะมากแล้วเราแบ่งกันไปเรียบร้อยแบ่งกันแล้วมันไม่ลงตัวเราก็เลยคุยกันว่าเอาแช่ไว้ในตู้เย็นนี่แหละเดี๋ยวใครอยากกินก็ค่อยมากินครูหมูเองก็ไม่ได้กินนะครับและเด็กๆมาก็ไม่ได้กินนะเพราะว่ามันอยู่ในถุงนะก็คือเหมือนแช่ลืมไปเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแอปเปิลห้าเดือนสภาพจะเป็นยังไงนะครับ นะที่เอาที่โกยขยะมาตั้งนี่เพราะว่าน้ำมันย้อยลงมานะครับ นี่ครับผม เฮ้ยยังมีลูกดีอยู่อ่ะ
เฮ้ยไหน
เฮ้ยได้ไงวะ เฮ้ย
เออ
เหี่ยวเฉยๆ
เหลืองเลย
อ่ะอันนี้เหี่ยวเฉยๆนะครับ อันนี้ เริ่มเน่าแล้ว อันนี้เป็นยังไง
โอ้โห
อ่าอันนี้ไปครึ่งลูกนะครับ อันนี้ไปครึ่งลูก
นี่โดนอะไรอะลาใช่
อันนี้ไป
เฮ้ยเหมือนเลี้ยงกันอะเหมือนเลี้ยงแบบ
และอันนี้น่าจะเยอะกว่าเพื่อนนะครับ โอ้โห
โอ้โหลูกปีบมาเลย
นี่ แอปเปิลห้าเดือนห้าลูกครับผม
น่าจะ
มันเกิดจากปัจจัยอะไรที่มันไม่ไม่เน่าพร้อมกัน อ่ะแก้มมาแล้วเดี๋ยวให้แก้มวิเคราะห์
เฮ้ยใส่ใส่ชุด
แก้มมาวิเคราะห์หน่อยทำไมแอปเปิล
แต่ชุดวิทยาศาสตร์แต่ชุดวิทยาศาสตร์
มันสภาพเป็นแบบนี้ ไหนนั่งนี่นั่งนี่นี่เชิญครับแขกรับเชิญของเราวันนี้ แขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นน้องแก้มบุ๋ม เดี๋ยวจะให้แก้มวิเคราะห์หน่อยอันนี้เป็นแอปเปิลที่เราได้มาจากวัดทองสำริดเมื่อห้าเดือนที่แล้ว จำได้ไหมที่เรามานั่งแบ่งแอปเปิลกันแล้วมันมันเหลือนะมันไม่ลงตัวเราก็เลยเอาแช่ตู้เย็นไว้นี่ก็ได้นะตอนนี้สภาพมันก็คือมันมันมันเสียไม่เหมือนกันนะทั้งทั้งที่มันอยู่ถุงเดียวกันนะ อยู่ถุงเดียวกันแล้วก็อยู่ในตู้เย็นเดียวกันนะครับอ่าทำไม มันเหี่ยวมันเสียไม่เท่ากันอ่าลองวิเคราะห์สิลูกน่าจะเกิดจากอะไร
โดนยาฆ่าแมลงไม่เท่ากันหรอคะ
อ่ามีส่วน เดี๋ยวเราจะชิมทีละลูก อ่าทั้งห้าลูกนี้นะครับเดี๋ยวจะพาแก้มบุ๋มชิมทีละลูก โอ้ขอมีดหน่อยโอ้
ไม่ครูกินคนเดียวได้ไหมอ่ะ
วันนี้เราเชิญคุณมาออกรายการนะครับค่าตัวคุณตั้งสิบเจ็ดบาทนะครับ
เออคุ้ม
คุณอย่าทำให้แฟนเพลงผิดหวังว่ามันเป็นอ่ะไหนๆก็แก้มบุ๋มอยากมีเพื่อนไหมครับ แก้มบุ๋มจะเอาใครมาชิมด้วย
ครู
อ๋อ
ครูชิมอยู่แล้วครูชิมอยู่แล้วแก้มบุ๋มจะเอาเพื่อนเอาใครมาชิมด้วย
พี่พีค่ะ
โอ้โหอะไรเนี่ยแต่เออพี่ตากล้องไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs> เขาเป็นตากล้อง เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ก็ได้ พี่กั้งโอ้พี่กั้งโอ้พี่กั้ง
อ่ะเอาโอ้ดีกว่าโอ้ดีกว่าโอ้มีดมาโอ้เออ นี่โอ้โอ้ไม่ยอมเอาเขียงมาด้วยนะขี้เกียจล้าง <laughs> เดี๋ยวเราจะมาผ่าพิสูจน์ทีละลูกนะครับว่ามันทำไมมันเป็นแบบนั้นอันนี้อย่าหาว่ามาทำเล่นนะครับจริงๆแล้วมันมันเป็นความผิดพลาดของเราที่มันอยู่ในตู้เย็นแล้วเราลืมกินจริงๆแล้วทุกคนก็ได้กินคนละสองสามลูกเลยเอากลับไปบ้าน เฮ้ยเนื้อยังดีอยู่วะ โอ้โห
ยังขาวอยู่
แก้มแก้ม
หนูไม่กินได้ไหม
เฮ้ยแก้มอย่าทำแบบนี้สิโอ้มานั่งเลยโอ้โอ้
โอ้ย
โอ้เป็นแขกรับเชิญ เดี๋ยวครูกินให้ดูก่อน คลิปนี้เรามาพิสูจน์กันว่าแอปเปิลห้าเดือนยังกินได้หรือเปล่า เปล่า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 
กลับบ้านไปนี่โทษไม่ออกเลยนะว่าส้มตำหรือว่าแอปเปิลเนี่ย
ผมว่าได้ลูกเนี้ย
อืมอร่อย
เออยังไงก็ได้ลูกนี้ยังไงก็ได้ เฮ้ยแต่แต่หัวเราแปลก
อ๋อไม่ใช่มันก็ต้องลุ้นดิทำให้คนลุ้น
ๆอ๋อ
แก้มหิวแก้ม
หนูกัดไม่เป็น
ปาดเลยปาดปาดยังไงก็ได้ที่เราสามารถชิมได้ อะไรวะใช้มีดไม่เป็นอู้ อยู่บ้านเคยทำอะไรบ้างไหม เอาเอาเอา ส่งต่อส่งต่อ อ่าเสียงกรอบเสียงกรอบ กินได้มันกินได้ แอปเปิลห้าเดือนลูกแรกครับผมอ่าโอเคมาขอมีดคืน
ไม่หั่นมันมะม่วงเลย
อ่ะ กินไปเป็นไงเป็นไง โอ้นี่ชิวๆเลย
ว่ายังอร่อยอยู่ครับ
ยังอร่อยอยู่แก้มเป็นไงแก้ม
ลูกเนี้ย
ยังอร่อยอยู่
รสชาติปกตินะ
ยังอร่อยอยู่อ่ะงั้นสรุปว่าแอปเปิลห้าเดือนลูกนี้กินได้ครับผมเก็บไว้เก็บไว้กิน
โอ้โห
แอปเปิลห้าเดือนลูกต่อไป
อย่า
อยากให้เขา
นี่ครับผู้ชม
โอ้
กินไม่ลง
เขาจะมีความสุขหรือเปล่าเนี่ยคนดูคลิปนี้
เราจะสงสารมากกว่า
กินข้าวอยู่แล้วแบบโอ้
โอ้ ยมันยังมีเนื้อส่วนที่กินได้แก้ม
โอ้ย ขำว่ะ
เอ้ยคลิปไอ้ไมค์ในสวนมันกินไส้เดือนยังดังเลย
โอ้
เรา คอนเทนต์เรากินแอปเปิลห้าเดือน
อืม
เอาแล้วครับแอปเปิลห้าเดือนลูกที่สองครับผม
อร่อยนะ
อ่า อะไรนะอะไรนะ
อร่อยอยู่
อร่อยอยู่อร่อยอยู่
ลูกแรกไงลูกแรกไงลูกสองดิ
อ่าพี่กั้งไหนๆพี่กั้งก็มาแล้ว
ลูกลูกแรกลูกแรกเราชิม
อ่าขอบคุณพี่กั้งที่มาให้เกียรติมาในรายการเรานะครับผม
ขอบคุณมากครับ
พี่กั้ง
ก้าวมาโอ้
ไปไหนเนี่ย
กั้งอะไรวะ
ช่วงนี้หนูท้องไส้ไม่ค่อยดีปวดท้องมาโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอ่ะมียา
แน่เดี๋ยวจะหาว่าไม่แน่
อันนี้อันนี้มันกินได้จริงเหรอ
กินได้มันอร่อยอยู่ก็ลองกัดดูลองกัดดู
ช่วงนี้สนับสนุนโดยยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบิน มากั้งมาโอ้โห
พี่ต้องมาแหละเนี่ย
ทำไมกั้งทิ้งพวกเราได้ลงวะโอ้โห
เหลือลูกสอง
ลูกสองนะครับ
ไม่ผมว่ากินได้นะ
อ่าผมว่า
ข้างในอ่ะ ครับ
ไม่ต้องกินนะถือสิ เดี๋ยวเดี๋ยวครูมีชิ้นพิเศษให้กั้ง
โอ้ย
พี่กั้งเหมาะมากกับชิ้นนี้
พูดหนูไม่
อ่ะกั้ง
ถือเฉยถือเฉย
เอ้ยกั้ง จะอยู่ต่อไหมในวงอ่ะ
โดนขู่
เออเอาไป กิน
กินเลย
กินเลยกินเลย
กินจริง
กินได้ก็กินกินตรงนี้ไง
อ่ะกินได้ไหมกินได้ไหม
มันก็ได้นะ
อ่า กินได้ครับผมสรุปว่ากินได้งั้นพี่พี่กั้งพิสูจน์แล้วโอ้เก็บโอ้เก็บเก็บพี่กั้งพิสูจน์แล้ว
โอเค
รสชาติ
ลูกต่อไป
เฮ้ยลูกนี้
แอปเปิลห้าเดือนลูกที่สามครับผม
อีกเลย
ลูกนี้
เหมือนแอปเปิลเชื่อมอ่ะ
นี่พี่กั้งก่อนเลย
เฮ้ยอีกฝั่งโอ้โห้
โอ ยเนื้อ two-tone
ช็อกโกแลต
แอปเปิลเนื้อ two-tone แล้วเนื้อช็อกโกแลตครับผม
เฮ้ยเหมือนเผามาเลยเนาะ
เออเออกูว่าชิ้นเนี้ยแก้มต้องชอบแก้มเป็นคนแก้มเคยบอกว่าแก้มชอบช็อกโกแลต
อื
กินช็อกโกแลตมาเลยอ่ะ
ม
แก้มแก้มชอบช็อกโกแลตแก้มต้องกินชิ้นนี้ อุ้ยไส้มันไส้มันต้องโอแล้วนี่
ช็อกโกแลต
ไส้
ช็อกโกแลต
ฟองดู
ดูของพี่กั้งเลย
นี่พี่กังลูก
พี่กังเอาเปลือกไป
อุ้ย
ทำไมไม่ยุติธรรมอ่ะ
นี่ไส้ช็อกโกแลต สำหรับพี่กั้งเป็นพี่ใหญ่เราต้องให้ครึ่งลูกไปเลย
อยู่แล้ว
อ่ะพี่กั้ง รับไปเลยครึ่งลูกครับผม
อ่าแล้วพี่กังก็ชิมเหมือนเดิม
อ่ะกั้งชิมหน่อยกั้ง
แค่จับยังไม่กล้าเลย
เพื่อเป็นเกียรติเป็นสีเพื่อประโยชน์ทวีแด่ชาติและประเทศไทยเถิด
รอบนี้หนูหิม มันเป็นวุ้นๆน่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ว่า มันกินได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวครูเอาเอาเนื้อที่มันยังดีๆให้อยู่อะ แต่เราบีบเราไม่ต้องชิมนะเราบีบดูเฉยๆพอ
อุ้ย
อันนี้เรามาพิสูจน์กันเฉยๆนะครับไม่ไม่ได้ให้ชิมจริงๆเนาะเดี๋ยวจะดราม่ากันอีก
อุ๊ยเนื้อนิ่มอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่กั้งกัดไปเล่นๆใช่ไหมคำหนึ่ง
มันเหมือนฟองน้ำเลย
แล้วกัดจริงๆก็แหละ อ่ะลองพิสูจน์ดูว่ามันน่าจะยังกินได้ไหมแต่แค่บีบดูเฉยๆแต่ไม่ต้องกินนะเดี๋ยวขี้แตก
เกี่ยว
ครูว่าเนี่ยยังกินได้อยู่เนี่ยเนื้อแข็งโป๊กเลย
ใช่ค่ะ
นะ
แต่แต่ในนี้มันนิ่ม
ไม่เมื่อกี้หนูก็กัดตรงเนื้อแข็งอ่ะมัน
อืม
นี่มันนิ่มครู
มันรสชาติมันก็จะเหมือนเดิมไหมคะ
ใช่มันก็มีส่วนที่กินได้อยู่
แต่เนื้อมันนิ่ม
ใช่
นะโอเคเรารู้แล้วว่าไอ้สามลูกเนี่ยมันยังมีส่วนที่กินได้อยู่
ไปสองลูกสิ
ครูอย่าผ่าเลย
แต่ลูกนี้ผ่าไหม
ไม่
ผ่าพิสูจน์หน่อยไหม
แล้วแต่ครับ
อยากรู้ว่าข้างในเป็นไงแต่ก่อนที่จะผ่าโดนเชื้อราเราขอแกะตรงนี้กินก่อนพอดีมันกินได้นะครับนี่อันนี้กินได้
ไม่ไหว
กำลังอร่อยเลยครับ
แอปเปิลห้าเดือนมันกินได้นะครับ นะแต่ว่าถ้ามันไม่เน่านะ ตอนนี้มีดเรายังไม่โดนเชื้อรานะครับเราก็จะแจกแกะแจกกันไป
ลูกนี้มันบนสุดไง
อืมอ่ะแก้ม
หนูชอบกินแอปเปิลเลยโค้งอย่าโดนมือนะ
พี่เนื้อยังสวยอยู่เลยอ่ะ
โอ้
เออ
อ่ะก้าง
แล้วก็รับนะเราน่ะ
แต่ว่ามันนิ่มแล้วอ่ะ
โอเคเราจะกินแค่ลูกแรกนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าลูกแรกมันคือคือมันยังกรอบอยู่อ่ะ เนื้อกรอบดี
โอ้ยเสียง
อืม
ย่อย
งบงบงบเลย
แก้มกัดดี
ครูกินอร่อยแล้วหนูก็
อืม อืม
มันมีแกน
อืม ส่วนลูกที่สอง ไม่น่ากินแล้ว ลูกที่สองเริ่มมีลาขึ้นแล้วไม่น่ากินลูกแรกยังไม่มีลา ลูกที่สองมีลาขึ้นเราจะไม่กินมันแล้วก็ลูกที่สามยิ่งมีลาเราก็ไม่กินเราผ่ามาดูเฉยๆนะผ่ามาดูเฉยๆว่ามันสภาพมันยังดีไหมส่วนลูกที่สี่ครับเดี๋ยวเรามาผ่าพิสูจน์กัน อยากรู้จริง
เอาอะไรลองหน่อยไหม
เอากระดาษรองก็ได้ครับ
น่าจะ
กระดาษนี้แล้วกัน ผมผ่าพิสูจน์หน่อยเถอะอยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไร
เอาวิทยาศาสตร์เต็มตัว
โอ้โห
โหนิ่มจัดอะ
แยมแยม
เหมือนเละ
เป็นพายแอปเปิลไปแล้วตอนนี้โอ้โห
โอ้โห
อืม
แยมแอปเปิ้ล
อะไร
แกบอก
อะไรเป็นอะไรกัน
อืมกินโอ้โห
กรรมกร
ทุกคนกรรมกร
อ่ะโอเคลูกนี้ถือว่าเป็นพายแอปเปิลครูว่ากินได้นะลองดูไหม
โอ้โหเอาเลยครับ
เอานิ้วจิ้มเนี่ยเอานิ้วจิ้มแล้วก็ลอง
โอ้ย
แก้มแก้ม
เออ
คือครูว่าเรื่องเรื่องพวกนี้ต้องแก้มแล้วแหละนะอ้าวเฮ้ย
หนูไม่ชอบกินแอปเปิ้ล
โอ้โหลูกลูกนี้
โอเค ลูกสุดท้ายครับผมแอปเปิลห้าเดือนลูกสุดท้ายสภาพจะเป็นยังไงมาดู โอ้โหสวย ช็อกโกแลตเต็มตัว
กินเลยค่ะ
กินเลยค่ะลองไหม
หมายถึงครู
เราต้องกินด้วยกันเรามาด้วยกันไง มาด้วยกันไปด้วยกันเลือกสุพรรณเอ้ยไง
งั้นไม่ต้องไม่ไม่ต้องมีใครกิน
<laughs> สรุปว่าแอปเปิลห้าเดือนเป็นแอปเปิลที่เราได้มาจากงานที่วัดทองสำริดนะครับกูหมูไม่รู้ว่าแอปเปิลจีนหรือแอปเปิลไทยมันอยู่กับเราห้าเดือนสภาพมันบางลูก ยังกินได้อยู่ นะครับซึ่งมันไม่มีราขึ้นแม้แต่นิดเดียวเราก็ได้ลองกินดูส่วนลูกลูกอื่นมีราขึ้นนะครับก็เลยไม่ได้กินไม่กล้ากินนะกลัวมันติดนะครับนะแล้วก็ลูกอื่นๆแล้วไม่รู้ว่าทำไมมันเน่าเหมือนกันไม่รู้เหตุผลนะครับใครรู้เหตุผลก็อธิบายให้ฟังใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้คลิปพี่เลนพี่เลนแบบนี้ก็ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับจะเชิญโอ้กับแก้มบุ๋มมาเล่นพี่เลนอะไรแบบนี้ต่อนะครับหลังจากนี้ก็จะให้แก้มได้กินยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบิน <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับผมนะคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไม่ถูกอ่ะ
ลองลองกัดดูกินเก่า
อืมใช่ค่ะมันเป็นกลิ่นเก่า
โอเคเดี๋ยวจะให้ให้เป็นปุ๋ยต้นไม้ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม จบ
ๆยกเลิกยกเลิกไม่ทำอีกแล้ว